เฮ้ยทำไม damage เบาจัดขนาดนี้วะเนี่ย damage เบาอ่ะ จริงๆ รู้สึกว่าเบา ตายไหมเนี่ย โอ้โห ทำไม damage เราเบาขนาดนี้วะเนี่ย ตายแล้ว อย่างเงี้ย อย่างงี้ไม่ไหว บอลน้ำอัด skill รัวๆไปเลยเหรอ ผมก็เล่นแบบว่าระวัง skill เว้ย ชั้นบอสคือยังไงอ่ะ ชั้นบอสคือเราใส่ skill ได้ด้วยเลยเหรอ นั่นไง ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว สายหัวเลย สายหัวเลย บับดับไปเลยนะ โอเค โอเค <laughs> ว่าแล้วนะครับ โอ้ อย่างน้อยมีอินุ อินุแสงเนี่ย อุ่นใจ เพราะ เพราะแก้รูนมานะ แก้รูนมาแล้ว เข้มข้น เศร้าจัด อะไรครับเนี่ย โอเค บอลน้ำ บอลน้ำใส่ skill เลยนะ ท่องไว้ บัลลื่นโชว์สอง สองจี้เลยเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ อืม อืม ตึม ยังดีที่เรามีท่าพวกนี้ โอเค มัน X ดียังเลยวะ X โคตรดีอ่ะ จริง X ดีมากอ่ะ X ดีจนน่ากลัว จนน่ากลัวว่าเดี๋ยวอีตอนห้องบอสกูจะแตกวะเนี่ย ฮะ ห้องบอสกูจะแตกไหมครับ อืม เฮ้ย เอ ซี ซี เจ็ดสิบนะเว้ย <laughs> อีนุตัวนี้ไม่ติดเหรอ ฮะ เกาะแตกเอง โคตรเดือด ฟังไม่ผิดนะเพื่อนๆ อีนุตัวนี้ เอ ซี ซี ตายปะวะ เออ เอ ซี ซี เจ็ดสิบนะ เออ แต่ด้านลมก็ชัวร์จริง ผมเห็นมีคนใช้ด้านลมอยู่นะ อืม โอเค เดี๋ยวเขาจะต้องชุบเว้ยแต่อย่างนี้น่าน่าจะชัวร์กว่านะอย่างนี้คืออย่างน้อยก่อแตกได้สองทีแล้วอะ อืม อืม เฮ้ยใจเย็นดิ แรงจังอะ โอเค ลิง skill สักนิด buff เลยนะ buff ทุก buff เลยนะ เดี๋ยวจะ buff ทุก buff เลยนะ เออมา ตึม เปิดเกาะก่อน อืมโอเค ไม่ดูด อืม ด้านลมเปิดเกาะ ผมก็อยากใช้ด้านลมเหมือนกันนะด้านลมนี่รูนดีด้วย จุ่ม โอเค อ่าโอเคค่อยยังชั่ว อย่างนี้ค่อยยังชั่วอะไรวะเนี่ย แล้วเดี๋ยวอีตรงห้องลูกน้องนี่กูจะ โดนเอ็กรัวๆอย่างงี้ป่ะวะเนี่ย น่ากลัวว่ะ น่ากลัวจริงๆนะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย สองสามเหมือนกันเนี่ยอืม โคตรน่ากลัวจริงๆค่ายนี่ก่อนแล้วกัน เอาไม่ติดเว้ย โอเค อย่างนี้ก็ก็คือถูกแล้วที่เราบัฟออกมาใช่ไหม น่าจะผ่านนะรอบนี้ดูทรงแล้ว เฮ้ยทำไมเบาอ่ะ คืออะไรครับเนี่ย ทำไมเบาเมื่อกี้ เมื่อกี้ทำไมเบา แย่จริงเชียว เฮ้ยเบาอ่ะทำไมเบาวะ เป็นไปได้ไงวะเนี่ยทำไมเบาอ่ะ งงเลย เฮ้ยเบาจริงนะเนี่ย ลืมใส่รูนอีกวะเนี่ย ตึม ดูเขารักดูเขารักรักแวมผมมากเลยนะ แม่งเอ้ย โคตร love แวมอะสวัสดีครับผมคุณมุกสวัสดีสวัสดีสวัสดีใช่ป่ะคุณชื่อชื่อมุกเลยเหรอ อืม โอเค ตายเลยปะเนี่ยเอาเชี่ยเอ้ย เป็นธาตุน้ำหรือเปล่าพี่ เออว่ะ ใช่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 ลืมแม่งลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยนะ เออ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 จริงจริง ตีโคตรเบาเลยอะ เบาจริง ล้างตรงนี้ก่อน แม่งเอ้ย อืม จกได้ศาสตร์ป่ะไม่ได้ศาสตร์ จกไม่ได้ศาสตร์ เฮ้ยได้ศาสตร์ป่ะเนี่ย ขอศาสตร์ทีนึง ไม่ได้ศาสตร์นะครับ โอเค ตึมหาย ถือว่าใช้ skill ผิดพลาด ซึม วูบมาโดนอีกแล้ว ทำได้แค่นี้แหละ ต้องรีบตีแล้วป่ะ แต่น่าจะไหวนะผมว่า คิดว่าน่าจะไหว เพราะเลือดเหลือแค่ปิ่มแล้วอะ ฟิวเหลือแวม อะไรวะเนี่ย เออใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม โอเคชนะละ อ๋อเก็บไว้ร่างโคนถูกแล้วใช่ป่ะ อืมถ้าหนึ่งโจ๊กแรงอยู่แล้วเนาะ เจ็ดนาที สามสิบสี่วิ ไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าจะเลือกเม็ดไหน เม็ดนี้แน่นอนโอ้ยหยอกหยอกหยอกไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดใส่อินุก็ได้นะ อินุลงดันแต่ทำไปเพื่อ ฟ้าใหม่เหอะสวิปนะครับดีสุดนะฮะในรอบนี้ สวยงาม stat เต็ม อืมแน่นๆกันไป ไปไปบวกรูนโชว์ดีกว่า บวกโชว์ว่าเป็นยังไง ติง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 อะไรวะเนี่ย นี่ได้อะไร speed บ้าง โอ้โห ได้ def ว่ะ ต้องมานั่งฟาร์มอีกแล้ว เรา คิดดีไม่ได้เลย ชีวิวใช้เยอะใช่ไหมมอนซิกได้เลย เออ มินิลงแล้วเก็บไว้ใส่ เออฮะ จัดไป เรียบร้อย cri rate ไปแล้วหนึ่งดอกนะครับ มันมีสองลุ้นเว้ย เราจะได้ใช้ใน อาร์ ที เอ หรือว่าเราจะได้ใช้ในตัวแบบตัวฟาร์มตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า กูว่าไปแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อ่า จบกัน ด้าทำไมไม่ไม่โต้เหรอ อ๋อ ลืมใส่ rune อย่าเรียกว่าโต้เลย ไม่ไม่ใส่ rune นะครับ ผมน่าจะถอดไปทำอะไรบางอย่าง เออ คิดว่าน่าจะถอดไปทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ลืม แล้วก็ช่างมันนะฮะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยใส่แก้ น่าจะได้ใช้ในซีกอยู่นะ แต่ว่ายังรอบนี้จะยังไม่ไม่แก้ตัวอะไรเยอะ อืม ไม่แก้ rune ไม่แก้อะไรเยอะ คันตามากเลยวันนี้ โครงการออฟละที เฮ้ย ไม่ใช่ดิ โอ้โห แม่งลงแบบว่า อีกแล้วนะครับ ไม่ลง speed ครับ เออ ช่างมันนะ